สวัสดีครับ The Speed ทำเองได้ง่ายกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้มาดูขั้นตอนการเติมหมึก Canon นะครับ Canon มาดูกันนะครับว่าเติมหมึกแล้วใช้ได้หรือเปล่านะครับ เบื้องต้นก็ถอดตลับหมึกออกมาก่อนนะครับ ตลับหมึกก็อยู่ใต้นี้นะครับ
ดึงนี่ออกมานะครับ นี่ก็มาก็เปิดเครื่องนะครับ กดสวิตช์เปิดเครื่อง ไหลออกมานะครับ แล้วก็ง้างลงมาได้เลยนะครับ ง้างมาเลยนะครับนี่เป็น หมึกสีนะครับ แล้วก็ง้างลงมาเลยง้าง เลยนะครับ อันนี้เป็นหมึก สีดำนะครับ อุปกรณ์วันนี้มีอะไรบ้างครับมาดูกันครับ อันแรกเลยก็คือหัวแรงแบตรีไฟฟ้านะครับ ใช้สำหรับเจาะตลับหมึกเพื่อใช้เติมหมึกเข้าไปนะครับ อันที่สองก็มีปืนยิงกาวร้อนนะครับ ปืนยิงกาวร้อนใช้สำหรับปิดรูหมึกปิดรูตลับหมึกหลังจากที่เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็มีหมึกสีแดงสีเหลือง สีดำแล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วก็มี หลอดสำหรับเติมหมึกนะครับพร้อมเข็ม อันนี้ซื้อ Lazada มานะครับ เดี๋ยวลองมาเติมกันดูว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่าครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ติดสติ๊กเกอร์ก่อนนะ มาเจาะรูเติมหมึกกันนะครับ สีดำให้เจาะกลางนะครับ เจาะ โอเคนะครับ เจาะรูเติมหมึกแล้วเดี๋ยวมาเติมหมึกกันครับ เตรียมเข็มฉีดยาครับ เจาะเข้าไป ดูดขึ้นมาสัก เติมเข้าไปประมาณ3 cc ก็เต็มนะครับ งั้นก็ ใช้ปืนยิงกาวนะครับอุดรูมันสักหน่อยหนึ่ง โอเคนะ กระดองนี้เราจะติดสติ๊กเกอร์ง่ายๆ ติดสติ๊กเกอร์กลับเข้าที่เดิมนะครับ โอเคนะครับสีดำเรียบร้อยมาเติมหมึกสีกันนะครับ เคสติ๊กเกอร์ออกก่อน ฝากไปก่อน มาเจาะตลับหมึกสีกันนะครับ ข้างบนมันจะเป็นสีแดงนะครับ เจาะที่สีแดงก่อนเลยนะครับ โอเค ด้านซ้ายก็เป็นสีฟ้านะครับ ขวาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ โอเค หลังจากเจาะเสร็จแล้วก็ทำการเอามีดปาดหน่อยนะครับเพราะว่า นูนออกมานะครับ ติดมา ก็ ทำการเติมหมึกนะครับ เริ่มจากสีแดงก่อนนะครับ เจาะ สักประมาณ3 ซีซีนะครับ ประมาณ3 ซีซีนะครับเต็มแล้ว ต่อไปก็เป็นสีฟ้านะครับ ดูมาประมาณ3 ซีซีนะครับ ถ้ามากกว่านั้นจะล้นนะครับ สีฟ้าอยู่ซ้ายมือนะครับ ต่อไปสีสุดท้ายเป็นสีเหลืองนะครับ หลังจากเติมเสร็จแล้วก็ ใช้กาวร้อนอุดรูนิดนะครับ รูที่หนึ่ง รูที่สองนะครับรูที่สามนะครับอุดรูแค่กาวร้อนเสร็จแล้วเราปาดออกนิดนะครับเพราะว่ามันนูนขึ้นมาติดสติ๊กเกอร์ยากนะครับ เมื่อรอกาวแห้งแล้วก็ใช้คัตเตอร์คมๆนะครับ ปาดนิดนึงนะครับ โอเคครับ ปาดออกเรียบร้อย เช็ดทำความสะอาดนะครับ ใจว่า กาวร้อนอุดอยู่หรือเปล่านะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ สติ๊กเกอร์เรียบร้อย มาใส่ตลับหมึกกันนะครับ ใส่ตลับหมึกเข้าเครื่องปรินเตอร์ ก็จะมี mark บอกนะครับตลับหมึกทางด้านซ้ายเป็นตลับหมึกสีนะครับทางด้านขวาเป็นตลับหมึกสีดำนะครับ เดี๋ยวมาใส่ตลับหมึกกันนะครับ เริ่มจากตลับหมึกดำก่อนนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับทางด้านขวามือ ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ยกปึ๊ก ดันเข้าไปสุดก่อนนะครับแล้วก็ยก ดันเข้าไปสุดก่อนนะครับ ยกปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ตลับหมึกแล้ว ใส่ตลับหมึกเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็มาดันปึ๊บ ก็จะมีเสียงตลับหมึก เลื่อนเข้าที่นะครับเดี๋ยวมาลองเปิดใช้กันดูว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ มาทดลองกันดูนะครับ วิธีการ ก๊อปปี้สีก่อนครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ผลนะครับ สีชัดแจ๋ว ลองดูว่าเหมือนต้นฉบับหรือเปล่า สีชัดแจ๋วเหมือนต้นฉบับครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาลองดูขาวดำกันนะครับขาวดำเป็นยังไง สีกับขาวดำนะครับ โอเคใช้ได้นะครับ ชัดแจ๋ว เรียบร้อยนะครับ เติมหมึก Canon นะครับ ใช้งานได้ ทั้งสีและก็ขาวดำนะครับ
มาสรุปกันเลยนะครับ ซื้อหมึกใหม่ราคาอยู่ที่ 853 บาท ถ้าซื้อหมึกมาเติมเองราคาอยู่ที่ 226 บาท รวมค่าขนส่งแล้ว แต่หมึกยังสามารถเติมได้อีกประมาณ 10 รอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ